สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ตีหนองเล็งทรายครับ หลังจากที่ตะวันนี่ ผมก็ได้มาติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ป่าไคร้ในหนองเล็งทราย แล้วก็มีการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมก็มาเก็บ รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของความคืบหน้า การ ดับไฟป่าไคร้ที่หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเฮาแห่มกำหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมได้เดินมา จุดที่เป็นคลองไส้ไก่แล้วก็ เนี่ยมองเห็นหัวหน้าวราริชชัยสารก็ยืนอยู่ หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ กำลังยืนดูการทำงานของรถแมคโครที่ประสานจาก น่าจะประสานจากอันเทศบาลตำบลแม่ใจครับท่านนายก ต๋องนะฮะผู้พันต๋องนั่นเองนะฮะ แต่ว่านะติดต่อไว้ สวัสดีครับหัวหน้าครับ <laughs> ตอนนี้กำลัง ประสานงานอยู่นะฮะ นี่ฮะ ถือว่า ความคืบหน้าของการดับไฟป่าวันนี้ก็น่าจะ ชัดเจนขึ้นนะแต่กี้ผมเข้าไปในที่สำนักงาน ก็มีการได้ข้อมูลว่ามีจุดที่มีไฟปะทุขึ้นมาอยู่ประมาณ สองสาม จุดที่ยัง ไล่ตามดับอยู่นะฮะ เป็นได้พ้องครับหัวหน้าวันนี้ครับ
ก็ คาดว่า
ครับ
<laughs> คาดว่าครับ
คาดว่านะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้อันผู้พันต้องกับประสานรถมาขึ้นแล้วนะครับเนาะ
อ่าใช่ครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับตำรวจทุกฝ่ายช่วยกันประสานกันอย่างรวดเร็ว
ครับ
<laughs>
<laughs> และควายมานี่นี่มามาจากไหนนะครับนี่ จากบ้านต้อนนาเพศแหละ
อ่า
อืม
น่าจะน่าจะมามาได้
ครับ อ๋อนี่เหลี่ยมกี่เมตรเองนะฮะประมาณสักสามสิบเมตร
อืม
กันน่าจะถึงแล้ว
อืม
แล้วก็ภารกิจวันนี้หลักๆนอกจากดับไฟตีอัน สำรวจ
ขุดห้อง
มีคุดห้องนะครับ
อ่าสำรวจแนวดำ
ครับ
ครับ
ซ้ำแหมรอบหนึ่งนะ
คือคือต้องซ้ำทุกวันครับต้องซ้ำเอ่อตั้งแต่นี้ไปจนถึงกว่าว่าฝนจะตกหรือว่าเรากลัวที่เขาจะเติมน้ำเข้าไป
ครับ
จนความชุ่มชื้นมันถึงเนี่ยเราต้องลาดตระเวนทุกวันครับจะมีเจ้าหน้าที่เขาลาดตระเวนเพื่อที่ถ้ามันเจอ
อืม ครับ ครับ
เขาก็จะเข้าไปรับนะครับอย่างวันนี้เขาเจอสองจุด
ครับ
ก็มีเจ้าที่เขาไป อ่าไปดับไฟ
ครับ
สองจุดนะพอดีผมมาดูแมคโครตรงนี้
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูดับไฟไหม
ได้ครับได้ครับ
เนาะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูดับไฟแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้ดูว่า
อ่า
วิธีการดับแล้วก็ความยากของของการดับเนี่ยเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้คุยกันว่ามีวิธีการดับยังไงไหนแล้วแต่ว่าเราจะมาเห็นภาพจ้ะเดี๋ยววันนี้ถ้าไปตัน
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาจะได้เห็นภาพว่าไอ้ที่ผมบอกว่าไอ้ควันเต่าไอ้ธูปอะ
ครับ
แล้วตังปืนอะมัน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 มีอย่างอยู่บ้างเนาะ
อ๋อได้เลยครับผม
อ่าเดี๋ยว ป่ะเดี๋ยวครูใช้ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเราไป
ไปด้วยกันจุดปุ่นนะครับเนาะโอเคครับ
อ่าอ่าอ่าเอาซ่อนรถไปเพราะว่าผมไม่ได้เอารถมา
ได้ครับได้ครับโอเคอ่าเดี๋ยวเขาจะไป
อ่า
ดูครับว่าที่เขาได้ข้อมูลแต่ว่าครับว่าไฟ ไหม้ป่าไข่หนองเล็งทรายนี่มันดับยากดับเย็นนี่มันเป็นย้อนอะไรหยังเดี๋ยวเราไปดูกันจ้าๆครับแล้วก็คลิปนี้ก็คลิปต่อไปครับน่าจะเป็นการบรรยายได้ชัดเจนที่สุดครับหลังจากที่ผมก็พยายามเก็บข้อมูลหลายๆวันละแล้วก็อธิบายแต่อาจจะบ่ชัดเจนต่ออีกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม